สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมมนอมไรนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 9:35 น.โดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ แยกพรานนกนะครับนี่ครับ ยืนดักกันแบบนี้แล้วนะครับนี่แหละครับปรากฏการณ์ใหม่ๆของท่านผบ.ตร.นะครับคนใหม่นะครับที่ ได้รับตำแหน่งใหม่นะครับเราจะได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆแบบนี้บนท้องถนนนะครับ ด่านไม่ต้องตั้งแล้วนะครับยืนดักกันแบบนี้นะครับตามแยกตามมุมนะครับนู่นครับสัญญาณไฟตรงนู้นนะครับอีกนายหนึ่งวันๆนะครับตำรวจสน.เนี่ยสน.เป็นบางกอกน้อยนะครับ จะมายืนดักจับประชาชนแบบนี้นะครับนะก็ ทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับอย่าทำผิดกฎหมายกฎจราจรนะครับตำรวจทุกวันนี้พัฒนาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่มีผบ.ตร.คนใหม่เนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ นะมาสังเกตการดูนะครับว่าตำรวจเขาทำงานกันยังไงนะครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ นะ ก็ต่างคนต่างให้เกียรติกันครับเราก็นู่นคุณเห็นไหมครับยืนอยู่จุดนู้นนะครับยืนดักตรงไฟแดงตรงนู้นนะครับสัญญาณไฟ ทำงานกันเป็นทีมนะครับด่านก็ไม่ต้องตั้งนะครับคุณเห็นไหมนู่น นู่นนู่นเห็นไหม นี่แหละครับ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับของท่านผบ.ตร.คนใหม่นะครับที่มีผู้ใต้บังคับบัญชามากวดขันวินัยจราจรตามไฟแดงตามมุมต่างๆแบบนี้นะครับมันเป็นวิวัฒนาการนะครับใหม่ๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นะ ตรงนี้จะเป็นตลาดพานกนะครับ เป็นของพื้นที่ของสน.บางกอกน้อยนะครับ แทบทุกวันครับนะไม่เว้นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็จะมายืนกันอยู่แบบนี้นะครับ ผมก็ยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ได้ไปลงไปบนท้องถนนนะครับยืนสังเกตการอยู่แบบนี้แหละครับใครที่ชมผมอยู่แล้วก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับนะ นะสวมหมวกกันน็อก ไม่ ต่อแผ่นป้ายทะเบียนไม่ฝ่าสัญญาณไฟนะครับตรงนี้ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะแยกนี้ไม่เหมือนแยกบางบอนนะครับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด คุณอย่า แล้วก็สัญญาณฝั่งนี้ไม่ได้ผ่านตลอดนะครับ จะเป็นสัญญาณไฟ นะครับเขาก็ยืนกันนี่แหละครับเป็นภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะเป็นภาพลักษณ์ที่ดี เป็นหน้าเป็นตาให้ท่านผบ.ตร.คนใหม่นะครับ นี่แหละครับผลงานครับผลงานแรกๆของ ท่านเลยนะครับ ที่เห็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจตามมุมตามแยกต่างๆนะครับมันเหมือนย้อนยุค 90 ไหมหรือยังไงนะครับก็พิจารณาเองแล้วกันนะครับนู่นครับอีกฝั่งนู้น ก็ดักนะครับ เลี้ยวซ้ายไปคุณก็จะเจอนะครับ ก็สวมหมวกกันน็อกนะครับก็ให้ความเป็นธรรมกับ พี่ๆตำรวจนะครับไปด่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็ทำงานก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยแล้วนะครับ ด่านก็ไม่ต้องตั้งนะครับ เห็นไหมวันเสาร์วันอาทิตย์คนมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยตลาดพรานนกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตำรวจก็ จะออกมาทำงานนะครับนะออกมาทำงานกันแทบทุกวันนะครับ อาจจะเป็นนโยบายใหม่ๆของท่านผบ.ตร.นะอันนี้เราไม่รู้นะครับ ก็ให้ท่านดูแล้วกันนะครับนู่น อ๋อวันหนึ่งมาหลายรอบ ชาวบ้านเขามาตลาดก็นะมาจับจ่ายใช้สอยก็ลำบากกันหมดนะครับ เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ ผมอยากฝาก ผมอยากไปฝากไปถึงท่านผบ.ตร.แล้วกันนะครับท่านผบ.ตร.คนใหม่ครับ ท่านดูนะครับนี่ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะ ถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยขับรถชนนะครับขับรถชนตุยขึ้นมาเนี่ย ถามว่าใครจะรับผิดชอบนะครับท่านเป็นผบ.ตร.คนใหม่นะครับฝากถึงท่านโฆษกด้วยนะครับท่านโฆษกที่ออกมานะครับชี้แจงต่างๆเรื่องคดีต่างๆณตอนนี้นะครับคดีดังด้วยนะครับอยากให้ท่านเนี่ยดูนะครับ การทำงานแบบนี้นะครับขอให้ท่านนะครับ นะช่วยชี้แจงด้วยนะครับมันเป็นจุดอะไรจุดจ๊ะเอ๋หรือจุดอะไรนะครับนะฝากถึงท่านผบ.ตร.ด้วย ท่านรองด้วยนะครับท่านรองเนี่ยสอน น้องๆพี่ๆตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมอยากจะให้ท่านรองเห็นนะครับ นะท่านโฆษกด้วยนะครับเห็นว่าตำรวจเขาทำงานกันแบบนี้คือจุดอะไรครับนะช่วยตอบสังคมด้วยช่วยตอบเนี่ยชาว แยกพรานนกด้วยนะครับชาวตลาดด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผบ.ตร.แล้วก็ ผู้กำกับแล้วกันนะครับผู้กำกับสน.บางกอกน้อยนะครับ มันเป็นคำสั่งของท่านใช่ไหมที่มายืนดักเนี่ย พี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับผมเห็นมาหลายวันแล้วนะผมผ่านมาเนี่ย มีแต่ชาวบ้านนะครับนะผมก็ได้แต่มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับสวมหมวกกันน็อกเนี่ยเห็นไหม เราก็สังเกตการณ์ไปนะครับพร้อมๆกันเห็นไหม ตั้ง ทำงานกันเป็นทีมครับด่านก็ไม่ต้องตั้งนะครับกลวยไม่ได้มีนะครับเพราะว่าเป็นจุดจ๊ะเอ๋นะครับนะจุดจ๊ะเอ๋แล้วกันผมตั้งให้แล้วกันเป็นจุดจ๊ะเอ๋นะครับเพราะว่ามาเจอหักซ้ายมาถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกก็เจอนะครับ นะก็ไปว่าตำรวจก็ไม่ได้นะครับเราก็ให้ความเป็นธรรมอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกถ้าเราไม่กระทำความผิดเนาะ แต่เราอยากจะให้เห็นนะครับว่าตำรวจเขาขยันนะครับเขาขยันแบบนี้ ท่านโฆษกนะครับก็นะถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยพิจารณาหน่อยนะครับบอกว่าทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าโดนรถชนอะไรเกิดอุบัติเหตุแบบยังไงนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะดูแลอะไรไหมประมาณนี้นะครับ ก็ท่านช่วยแถลงหน่อยนะ ถ้าท่านดูแล้วก็ ขอให้ท่านพิจารณานะครับ ไปแล้วนะครับนี่แหละครับพอเจอกล้อง ก็เป็นแบบนี้นะครับไปนู่นเขาจะไปดักอยู่ตรงนู้นอีกนะครับนี่แหละครับ ง่ายๆครับนะ ชาวบ้านเขาจะมาตลาดเขา ก็ไม่อยากจะมาครับแม่ค้า ก็คงจะเดือดร้อนกันหมดนะครับ ไปแล้วนู่น <laughs> เจอกล้อง เจอกล้องก็ไปคนละทิศละทางนะครับนะก็ฝากถึงท่านผบ.ตร.ด้วยนะครับท่านโฆษกด้วยท่านรองด้วยนะครับทั้งสามท่านเลยนะครับช่วยมาชี้แจงหน่อยในตรงนี้นะเป็นจุดจ๊ะเอ๋นะ มันเป็นระเบียบใหม่หรือเปล่าวันนี้ผมไม่รู้นะ ชาวบ้าน
ที่ว่าร้องเรียนเรื่องนี้ด้วย3 เดือนแล้ว
อ๋อเรื่อง ชาวบ้านเขาร้องเรียนนะครับแถวนี้อยากให้
3 เดือนแล้วนะคะ ยังไม่ไปกินกันแล้ว
อันนี้เขา3 เดือนแล้วใช่ไหมครับ
เกือบ3 เดือนสิงหากันยาตุลา
อ๋อ
ก่อนสิงหาอีก
ทำตั้งแต่3 เดือนแล้วยังไม่เสร็จ ผมก็ฝากแล้วกันนะครับทั้งสำนักงานเขตอันนี้เป็นน่าจะเป็นของสำนักงานเขตเนาะ เขตรับผิดชอบนะครับตรงนี้
แม่ค้าไหลเนี่ยเป็นร้อยร้อยราย
อ๋อเพราะว่ามันเดือด มันก่อสร้างเนาะ
ก่อสร้างนี่มันนานแล้ว นานมาก
ครับครับ
3 เดือนไม่ได้กิน ไม่เหลือกินแล้วเงินที่เพิ่งเก็บ
อ๋อเงียบไหมครับเงียบไหมการขายของ
ไม่มีใครเดินใครจะเดิน
ลำบากเนาะ
เช้าพอมีหกล้มคน
อ๋อมีหกล้มด้วย ฝากถึงนะครับสำนักงานเขตด้วยนะครับที่รับผิดชอบของแถวตลาดเนี่ยครับเนี่ย3 เดือนแล้วนะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับ คือแม่ค้าก็ลำบากไปด้วยนะครับเนี่ยท่านดูเอานะครับตรงนี้ฝากด้วยนะครับให้เร็วๆหน่อยนะครับ ทำงานให้มันเร็วๆหน่อยเหมือนแบบเวลาประชาชนจ่ายภาษีอ่ะนะไม่จ่ายก็โดน <laughs> อยากให้ สำนักงานเขตนะครับทำเรื่องนี้ให้มันนะให้มันรวดเร็วหน่อยนะครับฝากถึง คนที่รับผิดชอบแล้วกันนะครับแม่ค้านะครับแถวนี้ฝากผมมานะครับ
ดูประชาชนเดินเห็นไหม
ประชาชนเดี๋ยวเขาก็ล้มนะครับเห็นไหมเขาก็เดินอุ้ยเขาก็เดินลำบากนะครับ เดินลำบาก ดูครับนี่คือสภาพ ถนนนะครับถนนที่มันฟุตบาทนะครับ นี่ฟุตบาท ผู้ลำบากครับลำบาก นี่แหละครับฟุตบาทเมืองไทยนะครับ แม่ค้าก็เดือดร้อนกันเพราะว่า มันมาลำบากนะครับเห็นไหม โอ้นะครับฝากถึงด้วยครับสำนักงานเขต ให้ ถ้าเป็นไปได้ก็ เร่งนะครับเพราะว่าพื้นผิว ฟุตบาทมันเดินลำบากนะครับ บางคนเขาบอกว่าหกล้มก็มีนะ ให้ชมนะครับชมตลาด นี่ครับ แม่ค้าเขาบอกว่า เขาเดือดร้อนนะครับ คนก็ไม่อยากจะเดินนะครับมี พื้นผิวแบบฟุตบาทแบบนี้นะครับ ดู เขาบอกว่า3 เดือนนะ3 เดือนแล้ว ที่ฟุตบาทมันเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนู้น ก็ทำเหมือนกันครับเป็นคนโครงการใหญ่ นู่น ทั้งสองนะครับทั้งสองทางนะครับที่ทำตรงนี้เนาะ โอเคนะครับทุกคนผมปมนองก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้ฝากถึงสำนักงานเขตด้วยครับฝากถึงท่านผู้กำกับสน.บางกอกน้อยด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดอะไรนะครับจุดจ๊ะเอ๋หรือจุดอะไรนะผมป้อมนองต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ